สวัสดีครับ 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 สวัสดี รู้สึกว่าน้ามีเดินหอบด้วย ดันแหนบพันเดียวครับ มาฝากกดแชร์ให้นะก่อนครับ ลำนี้มาคู่เลยสายเลียครับ ประตูหน้าประตูหลัง หล่อ ดัดแหนบ 1,000 บาทครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะก่อนครับ เดี๋ยวน้าจะพาเจาะลึก2ลำนี้นะครับ ก็มาคู่เลยครับ ฝากกดแชร์ให้น้าด้วยครับ เอาลำนี้ก่อนดีกว่า อึ้งวันไต่นะ ใครเป็น FC อึ้งวันไต่ครับลำนี้ก็ นี่เลยครับ จัดจบครับมอนซ่า ตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาเนอะฝ้าย ตัวนี้ อันนี้เป็นกันจังใหม่ใช่ไหมฝ้ายอันนี้เป็นกันจังใหม่นะครับ ตัวนี้นะ สวัสดีครับตุ๊กกี้หมง ที่นี่มาแล้วมาแล้ว <laughs> ตัวนี้เป็นกันจังใหม่นะครับ ตัวนี้เท่าไหร่นะฝ้าย 4,500 ตัวนี้เท่าไหร่ปอนด์ 4,500 ครับ ตัวนี้นะ ใส่ตัวท็อปเลยครับ แชร์แล้วครับ ขอบคุณมากครับ ใส่ตัวท็อปไปเลยครับ เทพจ๋า ครับ ตัวนี้ก็จาก ISUZU อึ้งวันไต่นะครับ นี่ครับ ก็ จริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ เป็นตัวกระทะเหล็ก ก็ ใส่กันจังหน้าเข้าไป1บานครับ ก็หล่อแล้วครับ นี่ครับก็เป็นตัวท็อป ครับผมป้ายตัวนี้700 บาทเท่านั้นครับเดี๋ยวนะพาเจาะก่อนนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวCE 28นะครับ CE 28ก็เป็นยาง ดีเซนติ24 28นะฮะตัวนี้ก็กดหน้า2หลัง4ครับ หน้า2หลัง4ของน้านะครับ หลังก็ จะประมาณนี้ครับ ส่วนหน้าก็จะเชิดนิดนึงนะครับ 6 รูก็มีครับเดี๋ยวดูลำนั้นเลย6 รูครับเอ้ย6ลำนั้นก็5 รูครับตัวนี้ก็จะเป็นฝาหลังด้วยนะครับ นี่ครับจากฝ้ายนะครับ ISUZU เอื้องวันไต่นะครับ ฝาตัวนี้ก็จะเป็นมอนซ่าเลย เนี่ยมอนซ่านะครับก็จะเป็นลายเดียวกันหน้าครับฟอร์ดย้ายแหนบโอ้เมื่อกี้น้าลืมถ่ายไว้ครับมีฟอร์ดลำมึงมาย้ายแหนบไปเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี่เองครับ ใส่ขอบ20สวยมากครับก็ จบได้ครับ ส่วนลำนี้ก็เป็นตัวน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันก็ลำนี้ก็จัดเหมือนกันฝากระโปรง ไอ้บานเดียวมันขึ้นเลยครับ ฝาหลังเท่าไหร่ฝาหลังเท่าไหร่นะครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวนะบอกให้นะครับเดี๋ยวนะขอพูดตรงนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัว RE นะครับ24 สเต็ปเดียวกันนะครับคัสซูโม่นะครับ หน้า2หลัง4แล้วหลายคนดูอาจจะทั้งหลังอาจจะดูเตี้ยๆนิดนึงครับเพราะว่า หน้าดัด2ดัด2รอง2นะครับส่วนในด้านหน้าก็คือสุดปอกของน้านะครับ สุดปอกก็คือ2 4นะครับทางหน้าก็คือ เป็น2ข้างหลังเป็น4นี่ก็ฝาท้ายครับสวยมากครับ2ลำ2สไตล์ นี่ครับ จัดทรงย้ายแหนบอยู่ 7,000 นะครับ นี่เลยนี่เลย นี่เลยครับ มาคุยกับฝ้ายมาฝ้ายมาคุยหน่อย ลุงนี้ลูกค้าที่ไหน ลุงนี้คันนี้ลูกค้าที่ไหน
ลูกค้าคันนี้อยู่มหาชัยครับ
มหาชัย
ใช่ครับ
คันนี้มีโปรอะไรมั่งอื้อวันไต่
อึ้งม้วนไต่นะครับคันนี้ก็คือดาวเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่89,000 บาทนะครับ
ได้แบบนี้เลย
ใช่ครับ
แต่งแบบนี้เลย
แบบนี้เลยครับนะ
อ๋อติดต่อได้ที่ไหน
ติดต่อที่เบอร์พี่ไอซ์ได้เลยนะครับ 0929491045 นะครับ หรือว่าพิมพ์เบอร์ลงไปที่ Facebook ก็ได้จะขึ้นหน้าเพจเลยนะครับ
ขึ้นเลยนะ
ใช่มาแต่งร้านนะทุกคันนะครับ
ทรงแบบนี้เลยนะ
ตรงนี้เลย หน้าสองหลังสี่หล่อๆเรีย
นะ จัดไป ฝากเบอร์โทรฝากเบอร์โทร
ฝากเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง 0929490045 นะครับ พี่ไอซ์นะครับ โทรมาได้เลย 24 ชั่วโมงเนาะ
โอเค
add ไลน์หรือว่า inbox เข้ามาในเพจได้เลย เดี๋ยวตอบแน่นอนนะครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับไปตำกันได้นะครับเอื้องวันไต่นะ
ได้ทุกคน
ท่าพระ
ท่าพระครับสาขาท่าพระเท่านั้นนะครับ
ท่าพระ ท่าพระเท่านั้นครับผมเดี๋ยวนะมาเจาะรายละเอียดนะครับ ก็จริงๆแล้วมันเป็นล้อ5รูนะครับก็ใส่อะแดปเตอร์นะครับ แปลงอะแดปเตอร์ออกมาลำนี้ก็เป็นล้อ5รูเหมือนกันนะครับก็แปลงอะแดปเตอร์ออกมา แปลงอะแดปเตอร์เหมือนกันนะครับก็เป็น6ออก5นะครับ อันนี้ น้าลืมบอกไปครับอันนี้ก็จะเป็นตัว ฝางานน้านะครับ ฝางานน้าเลยครับก็จะเป็นงาน KM นะครับเป็นลาย F1 นะครับ นี่ครับฉ่ำๆเลยนะครับอันนี้ก็คือโลโก้น้าก็คือจะฝังเข้าไปเลยนะครับ ฝังเข้าไปเลย นี่ครับก็เป็นสเต็ปเดียวกันครับ อาจจะเป็นแฝดเลยก็ได้นะครับเป็นแฝดเลยก็ได้ เดี๋ยวขอเดินหอบหน่อย เดินหอบ ฝาคาร์บอนตัวนี้ก็จะเป็นของมอนไซ F1 นะครับ 18,000 บาทครับ นี่ครับ 18,000 บาทนะ นี่ครับตัวนี้เลยครับ มอนซ่าแท้ครับแบรนด์มาตรฐานแน่นอน นี่ครับ หมดแบรนด์มาตรฐานคือจริงๆแล้วตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นกระจังตัวธรรมดานะครับเป็นสีเทานะครับตัวนี้กระจังตัวนี้ที่ร้านน้ำมีจำหน่ายแล้วนะครับ ฝาท้ายฝางานท้ายของเราพร้อมสับเท่าไหร่ 8,000 ครับตัวนี้พร้อมสับ 8,000 แล้วเป็นมอซ่า
มอซ่าพร้อมสับก็อยู่9,000สับนะ
ถ้ามอนซ่าพร้อมสับอยู่ 9,000 นะครับ
12,000ครับ
ครับผม จวดจวดครับมาเดี๋ยวน้าพามาดูทีเด็ดของน้านะครับเมื่อวาน นี้นะใส่อะไรไปบ้างนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ครับเมื่อวานนี้นะใส่ตัว ECU ตัวใหม่ใช่ไหม
ใช่คันเร่งไฟฟ้า ECU
คันเร่งไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเดินหอบ
ใช่ครับ
อันนี้คือมันเป็นโหมดของเขาเลยนะครับ
เป็นหมวกของเขาเลย
เดี๋ยวนะครับ
คู่นะครับ
โคตรเท่เลยอ่ะอยู่ๆแม่งเดินหอบแม่งงงเลยโคตรเท่เลยอ่ะ
โอเค
อันนี้นะครับ step ในนี้ก็คือเราจะเข้าแอปของมันแอปของเขาใช่ไหม
ใช่ครับแอปของเขา
เดี๋ยวนะจะพาไปฟังเสียงนะครับว่าการเดินหอบมันเป็นยังไง แก๊ปหลังเท่าไหร่ปอน
แก้มหลังเริ่มที่1,900ครับ
2020จ้ะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นที่ 1,900 ครับ เดี๋ยวนะจะเปิดโหมดให้ดูนะครับ
สักครู่นะครับ
อันนี้นะฮะอันนี้เป็น ECU ตัวใหม่ล่าสุด
เชื่อมไป
หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้มีโหมด A โหมด A
โอเคมาครับ ตรงนี้นะครับสามารถคอนโซลได้จากตรงนี้
มาครับ อ๋อใช้รีโมทแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช้ผ่านแอปได้เลย นะครับเดี๋ยวเราจะมาเดินหอบกันนะครับ
เดินหอบนะครับ
จะมี 1 2 3ให้เลือกใช้นะครับ
อ๋อมี step 1 2 3
ใช่แล้วก็จะมีเป็นให้เลือกนะครับ PK KP มีคำเตือนให้นะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงกัน
ครับ
นะครับ เปิด
เนี่ยเดินหอบแล้วครับหอบแล้วครับ
นี่เราจะเข้าไปที่ตั้งค่า
ตั้งค่า หอบแล้วครับหอบแล้ว นี่ครับหอบแล้ว อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นคันเร่งในตัวเลยใช่ป่ะ
เป็นคันเร่งไฟฟ้าในตัวนะครับเราสามารถตั้งค่าได้ออกแบบ
คือจริงๆแล้วถ้าเราไม่เดินหอบได้ไหม
ได้ครับเราก็ปิดได้เลย
ปิดได้เลยอ๋อนี้ก็เป็นโหมดธรรมดา
ใช่เป็นโหมดธรรมดาแล้วก็ไปกับตั้งค่านะครับใช้เป็นคันเร่งไฟฟ้าได้ปกติเลย นะครับตรงนี้
ครับผม
นะครับ เดินหอบได้
เดินหอบดิเดินหอบดิเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวน้าพาไปฟังเสียงนะครับ
ได้ครับ
control ใช้โทรศัพท์ control เองได้เลยใช่ไหม
ได้ครับมา
เสียงแม่งเล้าใจอ่ะ <laughs> อันนี้หอบยัง อันนี้หอบแล้วครับ อันนี้หอบแล้ว
ได้
อันนี้ปรับได้มีโหมดปรับอีก โคตรเจ๋งเลยอะฮะ อ๋อนี่เร่งมันเร่งได้ด้วยใช่ไหม
ได้ครับปรับยืดช้าได้อะไรได้
ปรับยืดช้าอันนี้ใช้โทรศัพท์นะใช้โทรศัพท์
แอปได้เลย
ราคาเท่าไหร่ครับ
1,900 บาท
4,900 บาทครับ
ตั้งเลย
พร้อมติดตั้งเลยนะก็ สำหรับคนที่ไม่ชอบหอบหรือจะเป็นตัวธรรมดาก็ได้คือคันเร่งตัวเดียวนะว่าใช้ได้เลย รถนะใส่แล้ว เดี๋ยวไปแบบหอบๆเลยดีกว่าไหม ฟังเสียงนะครับ นี่เสียงแบบนี้ก็เล้าอ่ะ เสียงแบบนี้ก็เล้า
ปรับได้
มันจะมีโหมดของมันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับมีโหมดให้ครับ หรือเราจะตั้งไว้ที่เราต้องการได้เลยแล้วก็เราสามารถเลือกใช้เสียงได้ แล้วเข้าไปตั้งเสียงที่2ได้เลย เราได้แบบโหดๆเราก็เลื่อนมา
ใส่รีโวได้ไหม
ได้ครับมีครับมีแล้ว
รีโวก็หอบได้
มีรองรับแทบทุกรุ่นแล้วฮะตอนนี้ มาใส่ได้เลยครับมีตรงรุ่น
อันนี้
นะครับไม่ว่าจะเป็นรีโวรถเครื่องเบนซินก็มีให้แล้ว
เครื่องเบนซินก็มี
เบนซินมีให้แล้วแก๊ส
อันนี้เป็นแบรนด์ของอะไร ECU
เป็นของ ECU ฮะเป็นตัวใหม่
เป็นตัวใหม่ครับ
ได้ครับ
ใส่รีโวก็ได้ครับเบนซินก็ได้นะสำหรับเครื่องดีเซลนี่ทุกรุ่นเลย
ทุกรุ่นครับมีให้ทุกรุ่นครับ
คือจริงๆแล้วแม่ง ไม่ต้องไปใส่กล่องใส่อะไรหอบหล่อๆเลยนะ
ใช่หล่อมากหล่อมากหล่อมากเลย
โอเคครับก็ที่ร้านมีจำหน่ายแล้ว
จำหน่าย
ในราคา 4,000 พร้อมติดตั้ง
4,900 บาทครับ พร้อมติดตั้งเรียบร้อยครับยังไงแวะมา
ปิดควันได้ไหมครับ อันนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้า
เครื่องไฟฟ้านะครับ
เป็นคันเร่งไฟฟ้าครับเป็นคันเร่งไฟฟ้า ครับผม FC ช่างไบค์ด้วยนะครับครับผมก็ นี่นะครับ แล้วก็ เวงจ่ายมาติดตั้งอยู่ที่ตัวนี้นะครับอย่างที่น้าเห็นนะครับตัวนี้นะครับก็ตัวนี้คือจริงแล้วมันเป็นโหลดโหมดของเอาใช้โทรศัพท์ได้เลยนะ นี่เราไม่จำเป็นจะต้องไปกดตัวนั้นครับเราใช้โทรศัพท์ได้เลย ครับผม ปิดเปิดในโทรศัพท์ได้เลย
ปิดเปิดได้เลย
ครับผมสำหรับใครที่ สนใจหรือว่ายังไงก็ เดี๋ยวช่างปอนจัดการให้นะครับเดี๋ยวก็คือจริงๆแล้วทุกวันนี้มัน perfect ไปหมดแล้วครับใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวทำงานได้จริงนะครับ ไอเรียบร้อย เรียบร้อยนะ <laughs> เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนนี่ มาจากไหนเนี่ย
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการ ต้อง
ต้องมา
มาสองลำเลย
ครับมาสองลำ
โอเคขอบคุณมากครับรอๆครับครับผมสำหรับวันนี้ก็ น้าก็ฝาก ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยตัวเองนะครับก็ ช่วงนี้ก็คือ จริงๆแล้วที่ร้านน้าก็ทำความสะอาดทุกวันมีเช็ดมีล้างมีถูทุกวันนะครับใครที่จะมาก็รับรองได้ปลอดภัยแน่นอนนะครับมีเจลล้างมือทุกคนนะมีเจลมีอะไรก็คือ รับรองได้คือตกเย็นมานะก็จะล้าง ล้างทำความสะอาดทุกวันนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้โอเคนะครับ ย้ายแหนบไม่มีแน่นอนครับลำนี้นะครับนี่เลยก็ กำลังทำกันอยู่นะครับก็เป็น All New Shape All New Shape นะครับตัวนี้เป็นตัวสูงนะครับ ย้ายแหนบลงล่างใช่ไหมช่าง ใช่ ย้ายแหนบลงล่างก็เป็น Profender นะครับรับรองได้ครับทุกรุ่นทุกสไตล์ นะทำหมดรับจบครับ โอเคนะครับวันนี้นะ ขอจบแค่นี้นะครับ